มาดูกันต่อที่หัวข้อ 4.3 นะ เรื่องสมมติฐานของเดอบรอย เดอบรอยเนี่ยได้เสนอสมมติฐานขึ้นใหม่ว่า ถ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะแสดงสมบัติของอนุภาคได้ ดังนั้นสิ่งที่เป็นอนุภาคก็แสดงสมบัติของคลื่นได้เช่นกัน เพราะก่อนหน้านี้จะมีอยู่ 2 ปรากฏการณ์ก็คือ ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกและปรากฏการณ์คอมตัน ซึ่งสามารถอธิบายได้ว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นอนุภาค เดอบรอยเขาเลยเสนอย้อนกลับเลยว่า เอ้า ดังนั้นอนุภาคก็เป็นคลื่นได้ เดอบรอยได้เสนอสมการที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างความยาวคลื่นกับโมเมนตัมของโฟตอนไฮไลท์ไปเลย โดยต้องอาศัยทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์มาช่วยด้วย สมการนี้มันกำลังเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างความยาวคลื่นนะ ซึ่งเป็นสมบัติของคลื่นกับโมเมนตัมนะ P เท่า mv ซึ่งเป็นสมบัติของอนุภาคเข้าด้วยกัน เดอบรอยเขาก็ใช้สัมพัทธภาพของไอน์สไตน์คือ E เท่ากับ mc กำลังสองไปเท่ากับควอนตัมพลังงานของพลังก์ก็คือ E เท่ากับ hf จากนั้น F เปลี่ยนเป็น c ส่วน lambda c สองข้างนี้ตัดกันได้อ่ะตัดออกไปตัวหนึ่ง แล้วเราก็ย้ายข้างให้ lambda ไปอยู่ด้านบน แล้วก็ mc ลงไปหารกับ h ค่านี้คงตัวของพัง lambda จึงได้เป็น h หารด้วย mc m มวลคูณ c ความเร็วแสง มวลคูณความเร็วสามารถเปลี่ยนเป็นโมเมนตัมได้ อันนี้ก็เลยเหมือนเป็นโมเมนตัมของแสง เราก็เลยได้สูตรเป็นความยาวคลื่นของเดอบรอยขึ้นมาว่า lambda จะหาได้จาก h ส่วนด้วยโมเมนตัม อันนี้ก็ไฮไลท์ไปด้วย จากนั้นมีการพิสูจน์ต่อจากความสัมพันธ์ของพลังงานจลน์ พลังงานจลน์สูตรคือ1ส่วน2 mv กำลัง2จากนั้นเราก็ทำการคูณ m ทั้งบนและล่าง ข้างล่างจะกลายเป็น 2m ข้างบนจะกลายเป็น m กำลัง2คูณกับ v กำลัง2 m คูณ v ก็กลายเป็นโมเมนตัมได้ ดังนั้น m กำลัง2 v กำลัง2จึงกลายเป็นโมเมนตัมกำลัง2ได้ พลังงานจลน์ของเราก็เลยสัมพันธ์กับโมเมนตัมกำลังสองหารด้วย m และพลังงานจลน์ของอนุภาค มันสามารถเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานศักย์ไฟฟ้าได้ถ้าอยู่ภายในสนามไฟฟ้า เช่น ถ้าเรามีอนุภาคถูกเร่งจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง อันนี้ประจุบวกเร่งด้วยความเร็วต้น u0 จากจุด1จุด2ไม่มีแรงภายนอกมากระทำพลังงานจุดที่ 1 จะเท่ากับพลังงานจุดที่ 2 ตอนแรกพลังงานที่ถูกเร่งมันก็จะเป็นพลังงานศักย์ไฟฟ้า พอวิ่งไปถึงจุด 2 จะมีพลังงานจลน์ก็กลายเป็น1 2 mv 2แสดงว่าพลังงานจลน์ของเราเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานศักย์ไฟฟ้าได้ด้วย จากนั้นเราก็ย้าย 2m ขึ้นไปคูณกับ ek แล้วก็ทำการถอดรูททั้งสองข้าง โมเมนตัมของเราจึงได้สูตรอีกสูตรหนึ่งว่าเท่ากับ square root 2mek และ ek ก็สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานศักย์ QV ได้ด้วย จากความสัมพันธ์นี้เมื่อเราไปดูความสัมพันธ์ระหว่าง P กับ EK ทำการยกทั้งสองทั้งสองข้าง P ทั้งสองของเราจึงแปรผันตรงกับ EK เมื่อนำไปเขียนกราฟ จะเป็นกราฟพาราโบลา โดยตัวที่มี 2 ค่าคือโมเมนตัมพอยกกำลังสองอยู่ ก็จะมีทั้งฝั่งค่าบวก แล้วก็อีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นฝั่งค่าลบ อ่ะ เติมเข้าไป และจากการที่เดอบรอยได้อธิบายว่าอนุภาคสามารถเป็นคลื่นได้ ทฤษฎีนี้ของเดอบรอยได้สามารถไปช่วยอธิบายทฤษฎีอะตอมของโบด้วย เพราะโบเนี่ยเขามีทฤษฎีอะตอมคือ MVR ก็คือโมเมนตัมเชิงมุม มีค่าเท่ากับ NH bar สมมติฐานนี้ของโบเขาจะบอกว่าในอะตอมซึ่งมีโปรตอนแล้วก็อิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆนั้น การที่อิเล็กตรอนไม่ตกลงมาเนี่ย เพราะว่าอิเล็กตรอนมันวิ่งเป็นชั้นๆ โดยมีค่าโมเมนตัมเชิงมุมของแต่ละชั้นเท่ากับ nh bar n ก็คือเลขควอนตัมเป็นชั้นที่อิเล็กตรอนอยู่ แต่สูตรเนี้ยตอนที่เราเรียนโบเราอาจจะงงๆว่าทำไมมันต้องเข้าตามเงื่อนไขนี้ เดอบรอยได้มาขยายความว่าการที่อิเล็กตรอนในอะตอมไม่มีการแผ่คลื่นไฟฟ้าออกมา แล้วตกไปรวมกับนิวเคลียสเนี่ย เนื่องจากอิเล็กตรอนที่วิ่งวนอยู่รอบนิวเคลียสตอนนั้นน่ะแสดงสมบัติของคลื่นนิ่งไฮไลท์ไปด้วยพูดง่ายๆคืออิเล็กตรอนมันกลายเป็นคลื่นไง ดังนั้นเมื่อกลายเป็นคลื่นแล้วเนี่ยนิวเคลียสซึ่งเป็นโปรตอน มันก็เลยไม่ได้ดูดอิเล็กตรอน ซึ่งเป็นประจุลบให้ตกลงมา โดยมีเงื่อนไขคือความยาวของเส้นรอบวงที่อิเล็กตรอนกลายเป็นคลื่นเนี่ยต้องมีค่าเป็นจำนวนเต็มเท่าของความยาวคลื่นของอิเล็กตรอน นี่คืออะตอม ตรงกลางนี่คือนิวเคลียส แล้วก็จริงๆมีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆ เกิดเป็นเส้นรอบวงขึ้นมาความสัมพันธ์ก็คือเส้นรอบวงจะมีค่าเท่ากับจำนวนเท่าของแลมดา ซึ่งถ้าเป็นตามเงื่อนไขนี้อิเล็กตรอนสามารถเป็นคลื่น และไม่ตกไปรวมกับนิวเคลียสได้ ลองพิสูจน์ต่อ เรามีสูตรความยาวคลื่นของเดอบรอยอยู่แล้ว นี่พิสูจน์มาแล้วว่าแลมดาจะมีค่าเท่ากับ h ส่วนโมเมนตัม เราก็แทนเข้าไปเลยว่าแลมดาเปลี่ยนเป็น h ส่วน mv ย้าย mv ขึ้นไปคูณกับ r แล้วก็ย้าย2พายลงมาหาร h ส่วน2พายก็กลายเป็น h bar ดังนั้นจากเงื่อนไขของเดอบรอยมันก็เลยไปตรงกับสมมติฐานของโบก่อนหน้านี้กลายเป็นตัวเดียวกันเลยก็คือ mvr เท่ากับ nh bar ก็คือตัวเดียวกับ2 pi r เท่ากับ n lambda ซึ่งดูตัวนี้ก็ดูเข้าใจง่ายกว่า จากนั้นมาดูเงื่อนไข เช่น ถ้าอยู่ในชั้นที่ 2 อยู่ในชั้นที่2อิเล็กตรอนของเราต้องกลายเป็น2แลมดานี่ไง ปกติแลมดาคือความยาวคลื่น มันก็จะมีด้านบนด้านล่างแบบนี้ จะเรียกว่า1แลมดาเป็นระยะห่างระหว่างจุดที่มีเฟสตรงกัน เราก็เติมเลยอิเล็กตรอนที่กลายเป็นแลมดาอันนี้ก็คือสีแดง1แลมดาแล้วก็สีน้ำเงินอีก1แลมดาถ้าเป็นคลื่นนิ่งจริงๆก็ต้องวาดประกบอย่างนี้ด้วย ให้เกิดเป็นคลื่นนิ่ง ก็พอดีเป๊ะครบรอบอิเล็กตรอนก็เลยกลายเป็นคลื่นอยู่โดยรอบได้แบบนี้ หรือถ้าขึ้นไปอยู่ชั้นที่ 3 อันนี้ n เท่ากับ3แปลว่าตัวอิเล็กตรอนก็ต้องแปลงร่างเป็นคลื่น3แลมดาเราก็วาดไปเลยว่านี่1แลมดานี่2แลมดา และก็นี่3แลมดา ถ้าเป็นวาดคลื่นนิ่งก็ประกบซะแบบนี้ อย่างนี้อยู่ได้ แต่ตามทฤษฎีอะตอมของโบเนี่ยอิเล็กตรอนมันอยู่ได้เป็นชั้นๆก็คือต้องเป็นจำนวนเต็ม เดอบรอยก็เหมือนกันเพราะว่าอะไรสมมุติว่าไม่เป็นชั้นไปอยู่ที่ 2.5 แลมดาเมื่อเราวาดรูปปุ๊บนี่คือ1แลมดา2แลมดา แล้วก็อีกครึ่งแลมดาเป็น 2.5 แลมดา แบบนี้เนี่ยมันประกบกันเป็นคลื่นนิ่งไม่พอดีไม่สามารถเป็นลูปที่พอดีเป๊ะได้ ก็เลยอยู่ไม่ได้แล้วคืออิเล็กตรอนมันก็เลยต้องอยู่ได้เฉพาะชั้น2และชั้น3ที่เป็นเลขจำนวนเต็มเท่านั้น ก็ตรงตามที่โบเคยบอกว่าอยู่ได้แค่เป็นชั้นๆส่วนถ้าไปอยู่ในชั้นที่1นี่คือนิวเคลียสมีอิเล็กตรอนถ้าอยู่ที่ชั้นที่1เนี่ยอิเล็กตรอนเป็นคลื่นไม่ได้เพราะถ้าอยู่ที่ชั้นที่1เราไม่สามารถวาดอิเล็กตรอนเป็น1แลมดาและให้ครบรอบได้ ชั้นที่1เนี่ยมันก็เลยเรียกว่าสถานะพื้นเป็นสถานะที่เสถียรที่สุดมันเปลี่ยนเป็นคลื่นไม่ได้มันก็เลยต้องอยู่ในรูปของอนุภาคเพราะตามหลักแล้วถ้าเทียบกันระหว่างอนุภาคกับคลื่น สิ่งที่เป็นอนุภาคได้ก็จะถือว่ามีเสถียรภาพที่สูงกว่า อ่ะเติมรูปอันนี้เพิ่มเข้าไป มาดูกันที่ EX 41นะครับข้อนี้เป็นโจทย์เกี่ยวกับความยาวคลื่นของเดอบรอยนะครับอ่านโจทย์ดูเลยครับโจทย์บอกว่าจงหาความยาวคลื่นอิเล็กตรอนเขียนตัวแปรเป็นแลมดานะครับซึ่งเคลื่อนที่ด้วยพลังงานจลน์5อิเล็กตรอนโวลต์ อันนี้ก็เขียนตัวแปรเป็น EK อิเล็กตรอนปกติเป็นอนุภาคครับแต่ดันถามหาความยาวคลื่นของอิเล็กตรอนความยาวคลื่นเป็นสมบัติของคลื่นนะครับสมมติฐานของเดอบรอยเนี่ยเขากำลังจะบอกว่า อนุภาคเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นคลื่นได้นะครับซึ่งณข้อนี้เนี่ยจากโจทย์ก็จะเห็นได้ว่าอิเล็กตรอนเป็นอนุภาคแล้วดันไปถามหาความยาวคลื่นนะครับ ก็เป็นไปตามสมมติฐานของเดอบรอยครับ ก็คืออนุภาคสามารถเปลี่ยนเป็นคลื่นได้ ดังนั้นเราจะต้องพิสูจน์หาสูตรความยาวคลื่นของเดอบรอยก่อนครับโดยสมมติฐานของเดอบรอยนะครับเขาจะเริ่มต้นจากการใช้ทฤษฎีสัมพันธภาพของไอน์สไตน์นะครับก็คือ E เท่ากับ mc กำลังสองไปเท่ากับควอนตัมพลังงานของทั้งนะครับก็คือ E เท่ากับ hf จากนั้นความถี่เปลี่ยนเป็น c ส่วนแลมดาได้ครับก็มาจากสูตร v เท่ากับ f แลมดานะครับ อัตราเร็วของคลื่นพอเราย้ายข้างมาความถี่ก็เลยกลายเป็น c ส่วนแลมดาได้ครับ c คือความเร็วแสงนะครับ จากนั้น c ตัดได้ตัวหนึ่งแล้วก็ย้ายข้างแลมดาขึ้นมานะครับแล้วก็ย้าย mc ลงไปข้างล่างแลมดาของเราก็เลยจะกลายเป็น s ส่วน mc ครับมวลคูณความเร็วก็สามารถเปลี่ยนโมเมนตัมได้นะครับก็เลยเกิดเป็นสูตรความยาวคลื่นของเดอบรอยขึ้นมาครับว่าแลมดาจะมีค่าเท่ากับ h ค่านี้คงตัวของพังนะครับหารด้วยโมเมนตัม แต่ยังมีปัญหาอยู่ครับเพราะว่าจากโจทย์ข้อนี้เขาไม่ได้ให้โมเมนตัมมานะครับแต่เขาให้พลังงานจลน์มา เราจึงต้องมีการพิสูจน์ต่อนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนพลังงานจลน์ให้กลายเป็นโมเมนตัมนะครับ ตั้งเลย EK ครับ พลังงานจลน์จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2 mv กำลัง2จากนั้นเราก็ทำการคูณ m ทั้งบนและล่างนะครับ มันก็จะกลายเป็น1ส่วน2 m กำลัง2 v กำลัง2นะครับ หาร m ซึ่ง m กำลัง2 v กำลัง2 m คูณ v กลายเป็นโมเมนตัมครับ มันก็เลยเปลี่ยนเป็นโมเมนตัมกำลัง2ได้ครับ แล้วก็หาร 2m อยู่ จากนั้นเราก็ย้าย 2m นะครับ ขึ้นไปคูณกับ ek จากนั้นเราก็ทำการถอด root ทั้งสองข้างนะครับ p กำลัง2ถอด root จะเหลือ p ครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นเท่ากับ square root 2m ek ครับ แล้วเราก็เอาโมเมนตัมนี้ที่สัมพันธ์กับพลังงานจลน์นะครับ ไปใส่ในความยาวคลื่นของเดอบรอยก็จะได้ความสัมพันธ์ว่า lambda ของเราครับ ก็สามารถหาได้จาก h หารด้วย square root 2 mek นะครับจากนั้นก็ทำการแทนค่าเข้าไปครับ ค่านิคงตัวของพังนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ 6.6 คูณ 10กำลังลบ34 มวลอิเล็กตรอนครับ จะมีค่าเท่ากับ 9 คูณ 10กำลังลบ31 พลังงานจลน์ตัวนี้ต้องใช้หน่วยเป็นจูลนะครับ แต่ตอนนี้เขาให้มาเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ วิธีการเปลี่ยนจากอิเล็กตรอนโวลต์เป็นจูลนะครับ เราก็ต้องดูที่มาว่าพลังงานศักย์ของประจุไฟฟ้านะครับ สูตรมันคือ QV Q คือประจุ V คือศักย์ไฟฟ้านะครับ ถ้าเราแทนทั้ง Q และ V เข้าไปอ่ะตัวนี้จะหน่วยเป็นจูลครับ ส่วนอิเล็กตรอนโวลต์เนี่ยมันคือไม่แทนประจุเข้าไปนะครับ ถ้าเราหารประจุออก E ที่ดูเฉพาะศักย์ไฟฟ้านะครับ มันจะมีหน่วยเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ ดังนั้นวิธีการเปลี่ยนจากอิเล็กตรอนโวลต์เป็นจูล เราก็ต้องคูณประจุอิเล็กตรอนกลับเข้าไปครับ จากอิเล็กตรอนโวลต์ก็จะกลับกลายเป็นจูลครับ เพราะว่าจากจูลเป็นอิเล็กตรอนโวลต์คือเราจะหารประจุออกตัวหนึ่งครับ ดังนั้น 5 อิเล็กตรอนโวลต์ตัวนี้ใส่ 5 เข้าไป แต่ต้องคูณประจุอิเล็กตรอนเข้าไปด้วยก็คือ 1.6 คูณ 10กำลังลบ19 ครับ เพื่อเปลี่ยนหน่วยตัวนี้ให้กลายเป็นจูล ซึ่งเป็นหน่วย SI นะครับ ในวิชาฟิสิกส์ จากนั้นก็ทำการคิดเลขครับ 5 คูณ 2 ได้ 10 นะครับ แล้วก็ไปคูณกับ 1.6 ครับ ได้ 16 แล้วก็ 16 ไปคูณกับ 9 ครับ ก็จะได้มาเป็น 144 จากนั้น 10กำลังลบ31 นะครับ คูณกับ 10กำลังลบ19 จะกลายเป็น 10กำลังลบ50 ตัวนี้ถอด root อยู่ 144 ถอด root ได้ 12 นะครับ 10กำลังลบ50 ถอด root จะได้ 10กำลังลบ25 ครับพอ root จริงๆมันก็คือยกกำลัง1ส่วน2นะครับ ลบ50 คูณกับ1ส่วน2ก็เลยกลายเป็นลบ25 ครับ ข้างบนก็เป็น 6.6 คูณ 10กำลังลบ34 จากนั้นก็ตัดเลขครับ 6 ตัด 12 นะครับ ก็จะได้ 2 แล้วก็ 6 ตัด 6.6 นะครับ ก็ได้ 1.1 10กำลังลบ34 นะครับ หารด้วย 10กำลังลบ25 10กำลังลบ25 ย้ายขึ้นมาข้างบนก็กลายเป็น 10กำลัง25 นะครับ ลบ34 ไปเจอกับ 25 จะกลายเป็น 10กำลังลบ9ครับ 1.1 หาร 2 ได้ 0.55 10กำลังลบ9ก็คือนาโนเมตรครับข้อนี้ตอบเป็นนาโนเมตรนะครับ คำตอบของเราก็จะกลายเป็น 0.55 นาโนเมตร ก็จะตอบข้อ 1 ครับ มาดูกันที่ x 45 นะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสมมติฐานของเดอบรอยนะครับ อ่านโจทย์ดูครับ อนุภาคอัลฟาที่ประพฤติตัวเป็นคลื่น ประโยคนี้มันก็เป็นไปตามสมมติฐานของเดอบรอยนะครับ ที่เขากำลังจะบอกว่าอนุภาคสามารถเปลี่ยนเป็นคลื่นได้ มีความยาวคลื่นเป็น 2 เท่าของความยาวคลื่นของโปรตอน เป็น 2 เหตุการณ์นะครับ มีอัลฟาและก็โปรตอน ประโยคคำถามอยากทราบว่า อนุภาคอัลฟาจะมีพลังงานเป็นกี่เท่าของโปรตอนครับ อันนี้ก็ตั้งเป็น EK ของอัลฟาหารด้วย EK ของโปรตอนนะครับ อันนี้เราก็จะถือว่าอนุภาคมีการเคลื่อนที่นะครับ ก็เลยมีพลังงานจลน์ ประโยคนี้นะครับ ความยาวคลื่นของอัลฟาเป็น 2 เท่าความยาวคลื่นโปรตอนก็เคลียร์ตัวแปรด้วยครับว่าแลมดาของอัลฟาเท่ากับ2แลมดาโปรตอน มุ่งที่เป้าหมายนะครับ เราก็ต้องมีสูตรของพลังงานจลน์ก่อนครับ ก็คือ EK เท่ากับ1 2 mv 2แต่เดี๋ยวมันจะติดความเร็วของอนุภาคอัลฟาแล้วก็โปรตอนนะครับ แต่เขาให้ความยาวคลื่นของเดอบรอยมานะครับ ก็คือความยาวคลื่นของอนุภาคนะครับ ที่กลายเป็นคลื่น เราก็เลยต้องไปพิสูจน์หาสูตรความยาวคลื่นของเดอบรอยมาก่อนนะครับ โดยเดอบรอยเนี่ยเขาจับเอาทฤษฎีสัมพันธภาพของไอน์สไตน์นะครับ ไปเท่ากับควอนตัมพลังงานของพลังค์นะครับ ก็คือ HF จากนั้น F เปลี่ยนเป็น C ส่วนแลมดานะครับ ซึ่งมาจากสูตรความเร็วคลื่นนะครับ VF lambda แล้วก็ย้ายข้าง C คือความเร็วแสงครับ จากนั้น C ก็ตัดได้ตัวหนึ่ง ย้ายแลมดาขึ้นมา แลมดาของเราก็จะกลายเป็น h ส่วนด้วย mc นะครับ ย้ายข้างลงไปหาร m คูณ c มวลคูณความเร็วมันจะกลายเป็นโมเมนตัมครับ นี่ครับ ก็เปลี่ยนเป็น p เราจึงได้สูตรความยาวคลื่นของเดอบรอยมาแล้ว คือแลมดาเท่ากับ h ส่วนด้วยโมเมนตัมนะครับ h คือค่านี้คงตัวของพลัง จากนั้นเราก็ต้องดูความสัมพันธ์ของพลังงานจลน์ที่ก็จะหากับความยาวคลื่นของเดอบรอยที่เป็นข้อมูลในโจทย์นะครับ โดยจากสูตรพลังงานจลน์ เมื่อเราคูณมวลทั้งบนและล่างนะครับ เข้าไปในสูตรของพลังงานจลน์ ด้านบนเนี่ยมันก็จะกลายเป็น m กำลังสองคูณกับ v กำลังสองนะครับ หารด้วย 2m m กำลังสอง v กำลังสองก็จะกลายเป็นโมเมนตัมกำลังสองครับ แล้วก็หารด้วย 2m จากนั้นเราก็ย้าย 2m ขึ้นไปคูณกับ ek ครับ แล้วก็ ทำการถอด root ทั้งสองข้างครับ โมเมนตัมกำลังสองถอด root ก็เหลือ p ตัวเดียว อีกฝั่งหนึ่งก็จะเท่ากับ square root 2mek นะครับ ซึ่งโมเมนตัมตัวนี้เมื่อเราแทนเข้าไปในความยาวคลื่นของเดอบรอยครับ คราวนี้เราก็จะได้ความสัมพันธ์ระหว่างแลมดากับพลังงานจลน์แล้วครับ ก็คือเท่ากับ h ส่วนด้วย square root 2mek อ่ะคราวนี้เราก็ตั้งที่ keyword เลย lambda ของอัลฟาเท่ากับ 2 เท่าของ lambda ของโปรตอน สูตรความยาวคลื่นอยู่ตรงนี้ครับ ปัญหาคือเราจะต้องไปพิจารณามวลของอัลฟากับมวลของโปรตอนด้วยนะครับ อนุภาคอัลฟาเนี่ยต่อมาเราก็รู้ได้ว่ามันคือนิวเคลียสของฮีเลียมครับ ตัวนี้คือสัญลักษณ์นิวเคลียสนะครับ He42 ข้างบนคือเลขมวลบอกจำนวนโปรตอนกับนิวตรอน แล้วก็บอกมวลของนิวเคลียส ข้างล่างคือเลขอะตอมนะครับ บอกจำนวนโปรตอน แล้วก็จะบอกประจุของนิวเคลียส ฮีเลียมอ่ะมีมวล 4 ครับ แต่ฟิสิกส์มันต้องใช้หน่วย SI ความหมายของมันเนี่ยก็คือมีโปรตอนกับนิวตรอนอยู่ 4 ตัวครับ ดังนั้นมวลของอัลฟาเนี่ยมันจะมีค่าเป็น 4U นะครับ U ตัวนี้มันมีชื่อว่าค่าคงตัวของมวลอะตอมนะครับ จะมีค่าใกล้เคียงกับมวลของไฮโดรเจนนะครับ ก็คือจะมีค่าเท่ากับ 1.66 คูณ 10กำลังลบ 27 กิโลกรัมครับ ซึ่งมวลไฮโดรเจนก็จะใกล้เคียงกับมวลของโปรตอนนะครับ เพราะว่าไฮโดรเจนเนี่ยมันจะประกอบด้วยโปรตอนเป็นนิวเคลียส แล้วก็มีอิเล็กตรอนอยู่รอบๆอิเล็กตรอนมีมวลน้อยกว่าโปรตอนเยอะ มวลของไฮโดรเจนเนี่ยมันก็เลยใกล้เคียงกับมวลของโปรตอนนะครับ ส่วนโปรตอนเนี่ยเราก็จะรู้ได้ว่าเป็นนิวเคลียสของไฮโดรเจนครับ ก็คือ H11 มวลของโปรตอนมันก็เลยใกล้เคียงกับมวลของไฮโดรเจนครับ ก็คือประมาณค่าคงตัวมวลอะตอมนะครับ ก็คือ 1U อ่ะเราก็แทนอันเนี้ยเข้าไปในความยาวคลื่นของเดอบรอยนะครับ lambda อัลฟาก็เป็น h หารด้วย 2 คูณกับ m แต่อัลฟามีมวล 4U ครับใส่เข้าไป แล้วคูณกับพลังงานจลน์ของอัลฟานะครับ แล้วก็มี root ด้วยครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น 2 คูณกับความยาวคลื่นของโปรตอนนี่ครับ ก็เป็น h หารด้วย square root 2นะครับ มวลของโปรตอนก็คือ 1U ครับใส่เข้าไป แล้วก็คูณกับ E K พลังงานจลน์ของโปรตอนนะครับ จากนั้นเราก็เอา h ตัด h ได้ 2 ตัด 2 ได้ u ตัด u ได้ แล้วเราก็ทำการยกกำลังสองทั้งสองข้างครับ เพื่อจะทำให้ root ที่อยู่ด้านล่างหายไปนะครับ ฝั่งนี้มันก็จะเหลือเป็น 4ek ของอัลฟานะครับ root ยกกำลังสองแล้วก็หายไป อีกฝั่งหนึ่ง 2 ยกกำลังสองได้ 4 ครับ ข้างล่างก็จะเหลือเป็น ek ของโปรตอนครับ เพราะมี root แล้วยกกำลังสองแล้วก็หายไป จากนั้นก็ย้ายสับข้างครับ เอาพลังงานจลน์ของอัลฟานะครับ ย้ายขึ้นมาฝั่งนี้ แล้วก็หารด้วยพลังงานจลน์ของโปรตอน จากนั้นเราก็ย้าย 4 ลงไปคูณกับ 4 ครับ ได้เป็น1ส่วน16คำตอบของเรานะครับ พลังงานจลน์ของอัลฟาก็เลยเป็น1ส่วน16 เท่าของพลังงานจลน์ของโปรตอนครับ ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบข้อ 4 ครับ มาดูกันที่ x 48นะครับ ข้อนี้ก็จะอยู่ในเรื่องสมมติฐานของเดอบรอยนะครับ อ่านโจทย์ดูครับ ถ้าต้องการให้อิเล็กตรอนในไฮโดรเจนอะตอมประพฤติตัวเป็นคลื่นได้ 3 คลื่นพอดี อยากทราบว่าจะต้องฉายแสงที่มีพลังงานกี่อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ไปกระทบกับไฮโดรเจนอะตอม สมมติฐานของเดอบรอยเนี่ยเขาจะอธิบายว่าอนุภาคสามารถเปลี่ยนเป็นคลื่นได้นะครับ ซึ่งจากโจทย์เนี่ยเขาพูดถึงอิเล็กตรอนอิเล็กตรอนปกติเป็นอนุภาคนะครับ แต่ประพฤติตัวเป็นคลื่น แสดงว่าอันนี้ก็เป็นไปตามสมมติฐานของเดอบรอยนะครับ ซึ่งสมมติฐานของเดอบรอยเนี่ยเขาจะไปช่วยอธิบายทฤษฎีอะตอมของโบด้วยนะครับว่าทำไมการที่อิเล็กตรอนนะครับวิ่งรอบนิวเคลียสแล้วไม่ตกไปรวมกับนิวเคลียสนะครับ สาเหตุเพราะว่าเดอบรอยบอกว่าอิเล็กตรอนนั้นจะมีโมเมนตัมเชิงมุมเนี่ยเป็นจำนวนเต็มเท่าของ h bar นะครับ แต่เดอบรอยเขาขยายความว่าการที่อิเล็กตรอนไม่ตกลงไปเนี่ยเพราะว่าอิเล็กตรอนตอนนี้ที่วิ่งเป็นวงเนี่ยรอบนิวเคลียสนะครับมันแสดงสมบัติของคลื่นนิ่ง โดยมีเงื่อนไขก็คือ2 พาย r นะครับเส้นรอบวงจะเป็นจำนวนเต็มเท่าของความยาวคลื่นนะครับก็คือที่อิเล็กตรอนที่กลายเป็นคลื่น ดังนั้น n ตัวนี้มันก็คือชั้นที่อิเล็กตรอนอยู่ครับเช่นตอนที่อิเล็กตรอนขึ้นไปอยู่ชั้น2นะครับอิเล็กตรอนก็จะกลายเป็น2แลมดาครับแล้วก็เป็นคลื่นนิ่งอยู่โดยรอบนะครับแบบนี้แล้วไม่ตกลงมา จากสมมติฐานของเดอบรอยการที่อิเล็กตรอนเนี่ยเป็น3คลื่นได้พอดีเราจึงรู้ได้ว่าความหมายคืออิเล็กตรอนอยู่ในชั้น3นะครับอันนี้ก็เติมไปเลยครับ n เท่ากับ3ครับ จากนั้นก็ดูที่ประโยคคำถามอยากทราบว่าต้องฉายแสงที่มีพลังงานเท่าใด ไปกระทบกับไฮโดรเจนอะตอมนะครับเพื่อให้อิเล็กตรอนนี้ขึ้นไปอยู่ชั้น3เราก็เลยเขียนเป็นระดับชั้นพลังงานของไฮโดรเจนอะตอมก่อนนะครับก็จะมีชั้น1ชั้น2ชั้น3ครับเป้าหมายคือเราจะใส่พลังงานเข้าไปนะครับเพื่ออิเล็กตรอนจากชั้น1ขึ้นไปชั้น3ครับ อันนี้เราก็จะเอาทฤษฎีอะตอมของโบเนี่ยมาช่วยในการทำโจทย์ด้วยนะครับโดยโบเนี่ยจะมีสูตรระดับพลังงานของโบนะครับก็คือ En เท่ากับลบ 13.6 หาร n กำลัง2นะครับหน่วยเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ระดับพลังงานเนี่ยคือพลังงานที่อิเล็กตรอนคายออกจากชั้น infinity นะครับเพื่อลงไปในชั้นใดๆเราต้องการหาพลังงานที่จะทำให้อิเล็กตรอนจากชั้น 1 ขึ้นไปชั้น 3 ครับดังนั้นเมื่อเราเขียนทิศทางของการถ่ายเทพลังงานนะครับถ้าเรารู้พลังงานจากชั้น infinity ตกมาชั้น 3 และรู้จากชั้น infinity ตกมาชั้น 1 ครับเอา2เส้นนี้มาลบกันนะครับเราก็จะได้พลังงานจากชั้น 1 ขึ้นไปชั้น 3 ครับ เราก็เลยแทนค่าเข้าไปในสูตรระดับพลังงานของโบก่อนนะครับแทน 1 เข้าไปครับชั้น 1 มันก็เลยกลายเป็นลบ 13.6 อิเล็กตรอนโวลต์ครับจากนั้นเราก็ชั้น 3 นะครับแทน 3 เข้าไปในสูตร 3 ยกกำลัง 2 จะกลายเป็นหาร 9 ครับชั้น 3 นะครับ E 3 ก็เลยกลายเป็นลบ 13.6 หาร 9 ได้ออกมาเป็นลบ 1.51 อิเล็กตรอนโวลต์ครับจากนั้นก็คำนวณต่อนะครับพลังงานเส้นนี้มันก็เลยเกิดจาก พลังงานของชั้น 3 นะครับ ไปลบด้วยพลังงานที่คายออกมาเพื่อลงไปชั้น 1 นะครับ ชั้น 3 ก็คือลบ 1.51 ที่คายออกมา เครื่องหมายลบแสดงถึงการคายพลังงานนะครับ ชั้น 1 ก็คือลบ 13.6 ลบเจอลบนะครับ มันก็จะกลายเป็นเครื่องหมายบวก บวก 13.6 ไปลบกับ 1.51 ก็จะได้มาเป็น 12.1 อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบข้อ 4 ครับ มาดูกันที่ x 49 นะครับ ข้อนี้ก็จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับสมมติฐานของเดอบรอยล์นะครับ ที่เขากำลังอธิบายว่าอนุภาคเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นคลื่นได้นะครับ อ่านโจทย์ดูเลยครับ เขาบอกว่าโปรตอนตัวหนึ่งมีมวล m กิโลกรัม ประพฤติตัวเป็นคลื่นซึ่งมีความยาวคลื่นเท่ากับแสงที่มีพลังงาน E นะครับในหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์ อันนี้ก็คือเป็นสมมติฐานของเดอบรอยล์นะครับ เพราะว่าโปรตอนปกติเป็นอนุภาคครับ แต่เขาจะบอกว่าประพฤติตัวเป็นคลื่น เคลียร์ตัวแปรเลยครับ แล้วก็เลยตั้งว่าความยาวคลื่นของโปรตอนนะครับแลมด้าห้อย p เขาก็จะบอกว่าเท่ากับแลมด้าของแสงครับ อ่ะ อันนี้ใส่เข้าไปครับ ประโยคคำถามนะครับ อยากทราบว่าโปรตอนตัวนี้มีพลังงานเท่าใดในหน่วยจูล อันนี้ก็เคลียร์ตัวแปรเป็น EK นะครับ EK คือพลังงานจลน์ ก็เราจะถือว่าโปรตอนมันเคลื่อนที่นะครับ ก็เลยมีพลังงานจลน์ ถ้าเราเริ่มจาก keyword นะครับแลมด้าของโปรตอนเท่ากับแลมด้าแสง แสดงว่าเราต้องไปหาสูตรความยาวคลื่นของเดอบรอยล์นะครับ ที่ใช้อธิบายว่าอนุภาคสามารถเปลี่ยนเป็นคลื่นได้ แล้วเดี๋ยวเอามาเท่ากับความยาวคลื่นของแสงครับ ความยาวคลื่นของเดอบรอยล์เนี่ยเราจะไปคิดที่โปรตอนนะครับ โดยเดอบรอยล์เนี่ยเขาเริ่มต้นจากการที่เอาทฤษฎีสัมพันธภาพของไอน์สไตน์นะครับ ก็คือ E เท่ากับ mc กำลังสองไปเท่ากับพลังงานของควอนตัมพลังงานของทั้งนะครับ สูตรก็คือ hf จากนั้น f เปลี่ยนเป็น c ส่วนแลมด้าครับ มาจากสูตร v f แลมด้านะครับ แล้วก็ย้ายข้าง f เท่ากับ c ส่วนแลมด้า c คือความเร็วแสงครับ จากนั้น c ตัดได้ตัวหนึ่งย้ายสับข้างขึ้นมาครับแลมด้าของเราก็เลยเท่ากับ h ส่วน mc ซึ่งย้ายลงไปนะครับ มวลคูณความเร็วมันจะกลายเป็นโมเมนตัมครับ อ่ะเราก็ได้มาแล้วครับ นี่คือสูตรความยาวคลื่นของเดอบรอยล์แลมด้าเท่ากับ h ส่วน p ซึ่งสูตรนี้จะเป็นสูตรที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างแลมด้านะครับที่เป็นสมบัติของคลื่นกับโมเมนตัมนะครับที่เป็นสมบัติของอนุภาค แต่ประโยคคำถามเขาต้องการถามหาพลังงานจลน์ของโปรตอน เราก็ไปตั้งสูตรพลังงานจลน์เพิ่มครับ ก็คือ ek เท่ากับ1 2 mv 2จากนั้นเราจะหาความสัมพันธ์ของพลังงานจลน์ที่จะไปสัมพันธ์กับความยาวคลื่นของเดอบรอยล์นะครับ ตัวที่สัมพันธ์กันอยู่ก็คือตัวโมเมนตัมครับ เราก็เลยทำการคูณมวลทั้งบนและล่างครับ ตัวนี้มันก็จะกลายเป็น1ส่วน2 m กำลัง2 v กำลัง2นะครับ หาร m mv กำลัง2สามารถเปลี่ยนเป็นโมเมนตัมกำลัง2ได้ครับ แล้วก็หาร 2m อยู่ด้านล่าง จากนั้นเราก็ย้าย 2m ขึ้นไปอยู่กับ ek นะครับ แล้วก็ทำการถอด root ทั้งสองข้างครับ p กำลัง2ถอด root ก็เหลือ p ครับโมเมนตัม อีกฝั่งหนึ่งก็จะเท่ากับ square root 2mek นะครับ แล้วเราก็เอาโมเมนตัมที่สัมพันธ์กับพลังงานจลน์ใส่เข้าไปตรงนี้ครับ แลมดาของโปรตอนจึงมีค่าเท่ากับ h ส่วนด้วย square root 2 mek นี่ครับเราก็เอาเข้าไปใส่ตรงนี้เลย ต้องการถามหาพลังงานของโปรตอนแต่มันติดความยาวคลื่นของโปรตอน ซึ่งมันจะไปเท่ากับความยาวคลื่นของแสง เราก็ย้ายไปคิดที่แสงครับ แสงเนี่ยเราจะใช้ควอนตัมพลังงานของพลังค์นะครับ E เท่า hf ซึ่งเขาจะเรียกว่าโฟตอนด้วยนะครับสูตรนี้ แล้ว F เปลี่ยนเป็น sc ส่วนแลมดาจริงๆควอนตัมพลังงานของพลังค์อ่ะเขาก็จะอธิบายว่าแสงเป็นก้อนพลังงานนะครับ ก็สามารถได้แลมดาของแสงจากโฟตอนได้ด้วยครับ นี่ครับย้ายข้างแลมดาแสงก็เลยมีค่าเท่ากับ sc ส่วนด้วยพลังงานของแสงนะครับ ที่มีหน่วยเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ แต่ตอนนี้เราต้องใช้หน่วยเป็นจูลครับอิเล็กตรอนโวลต์ไม่ใช่หน่วย SI วิธีการเปลี่ยนจากอิเล็กตรอนโวลต์เป็นจูลนะครับ ก็ไปดูจากสูตรพลังงานของประจุไฟฟ้าคือ E เท่ากับ QV นะครับ ถ้าเราแทนทั้ง Q และ V เนี่ยหน่วยเป็นจูล แต่อิเล็กตรอนโวลต์เนี่ยมันไม่ได้แทน Q เข้าไปครับ มันดูแต่ V ตัวเดียว ดังนั้นวิธีการเปลี่ยนจากอิเล็กตรอนโวลต์เป็นจูล คือเราก็ต้องคูณประจุอิเล็กตรอนครับเข้าไปด้วย นี่ครับ อิเล็ก อ่ะได้ความยาวคลื่นแสงมาแล้วครับ จากสูตรของควอนตัมพลังงาน เราก็เอาเข้าไปใส่ตรงนี้ครับ จากนั้นเราก็ตัด h กับ h ได้ครับ แล้วเราก็ทำการยกกำลังสองนะครับ ทั้งสองข้าง ฝั่งนี้ square root 2 mek ยกกำลังสองซะ มันก็เลยเหลือแค่ 2 mek นะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะกลายเป็น c กำลังสองหารด้วย e ใหญ่กำลังสองคูณกับ e เล็กกำลังสองแล้วเราก็ย้าย ek ขึ้นไปทางด้านขวานะครับ ย้าย e ใหญ่กำลังสองกับ e เล็กกำลังสองขึ้นไปทางด้านซ้าย ย้าย c กำลังสองลงมาหาร พลังงานจลน์ของโปรตอน ซึ่งก็จะเท่ากับพลังงานโปรตอนที่เราจะหานะครับ ก็เลยจะมีค่าเท่ากับข้อ 4 ครับ e ใหญ่กำลังสองคูณ e เล็กกำลังสองหารด้วย 2 mc กำลังสอง